สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับที่ร้าน 9AIR AUDIO นะครับซอยอ่อนนุช90นะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีการทำการสั่งซื้อจากลูกค้านะครับที่จังหวัด พิษณุโลกนะครับน่าจะพิษณุโลกนะครับผมขอดูแป๊บนึงนะครับ พิษณุโลกนะครับอำเภอเมืองนะครับ ซึ่งนะครับ preset ที่ ผมก็ได้ทำมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นใบสำหรับคุม preset นะครับ สำหรับ pot นะครับผมก็จะทำไว้นะครับ 1 2 เป็นเสียงเบสนะครับ 3 4 เป็นเสียงกลางนะครับแล้วก็ 5 6 นี่ก็จะเป็น side fill แล้วก็ front fill นะครับเอาไว้เติมทางด้านข้างเวทีหรือทางด้านหน้าเวทีนะครับ ตรงตู้มอนิเตอร์ตรงกลางคนร้องนะครับแต่ว่าหันออกไปทางด้านหน้าเวทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น side fill ช่อง 5 6 นะครับเอาไว้เติมนะครับ ลูกค้าก็จะนำไปเล่นเป็นระบบ2ทางคาราโอเกะนะครับแล้วก็ ลูกค้าแจ้งมาว่านะครับให้ทางร้านเปิดเครื่องแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ดูหน่อยนะครับผมก็ได้ถ่ายรูป ส่งให้กับทางลูกค้าเรียบร้อยแล้วละครับแล้วก็ ทีนี้ผมก็เลยถือโอกาสนะครับมา ทำคลิปสั้นๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ เครื่องล่างไม่เกี่ยวนะครับเครื่องล่างเป็นของผมนะครับก็เช่นเดียวกันกับข้างบนนะครับ เครื่องบนนี้จะเป็นเครื่องของลูกค้านะที่ผมจะนำมาตั้งค่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อะไรภายในนะครับไม่ว่าจะเป็น IC capacitor ต่างๆนะครับ แจ็คต่างๆนะแจ็คก็จะเป็นแจ็คของ Neutrik นะครับขามันจะออกอม สีเหลืองๆทองๆหน่อยครับ อันนี้น่าจะเป็น CPU นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ สองอันนี้นะครับ แล้วก็ IC ภาค Output นะครับก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับ ตัวนี้เขาเปลี่ยนมาใหม่นะฮะล็อตใหม่เปลี่ยนมาใหม่ครับตัวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นIC AKM นะครับ AK 53858นะครับ โอเคหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ทางด้านหลังนะครับเอาให้ดูนะครับ อันนี้ก็ผมเพิ่งเก็บ ไมค์ RTA ไปนะครับ เมื่อวานนะครับแล้วก็ลูกค้าก็เพิ่งสั่งเข้ามานะผมก็เลยต้องรื้อเข้ามาต่อใหม่นะครับ นี่ก็แจ็คที่เราใช้งานนะครับยังใช้งานดีนะครับยี่ห้อ Ugreen นะครับ Ugreen นะครับ แปลว่าอะไร U เขียว U สีเขียวหรือเปล่านะครับประมาณนี้ ไปทำเซต 1 2 เป็นเสียงเบสนะครับ 3 4 เป็นเสียงกลางนะครับ แล้วก็ช่อง 5 ช่อง 5 กับช่อง 6 นี้จะเป็น side fill นะครับ ใช้ side fill นะครับ side fill front fill นะครับ ก็คือเอาไว้เติมด้านข้างเวที หรือเติมด้านหน้าเวทีนะครับ มีเฉพาะเสียงกลางนะครับ ผมตัดไว้ให้มันเป็นเสียงกลางนะครับ เสียงเบสจะไม่มีนะครับ หรือใครจะไปทำเป็นมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ ไมค์อาจจะหอนได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็เอามาเอาตรงนี้ก็ได้ครับ ไปทำมอนิเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องไมค์ RTA นะครับ โอเค หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ สเปคลำโพงลูกค้าก็ได้ทำการส่งมาแล้วแหละครับ เมื่อวาน ได้ทำการส่งมาแล้วนะครับ ผมก็จะแถมใบนี้ให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ได้ทำการสั่งซื้อไปกับผมนะก็จะมีใบคุม preset ตัวนี้ไปนะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฝา ประมาณนี้อ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็จะขอตัวนะครับ ไปตั้งค่าให้กับลูกค้าก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอสั้นๆเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ